สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือ เขาชอบอะไรในตัวคุณมากๆ เขาชอบอะไรในตัวคุณมากๆนะคะ Three of Cups คุณเป็นคนที่ ร่าเริงสดใส คุยเก่ง เป็นคนสนุกสนานเฮฮา เข้าสังคมเก่ง เพื่อนฝูงรัก อืม คือคุณเนี่ยมีความสามารถที่จะเป็นได้ทั้งเพื่อนที่ดีแล้วก็แฟนที่ดีได้นะ คือ คือเป็นแฟน ถ้าคุณเป็นแฟนเขาก็คือคุณสามารถเป็นเพื่อนกับเขาได้ด้วย สามารถไปไหนมาไหนกับเขาได้ ไปกับกลุ่มเขาได้ แฮงเอาท์กับเขาได้ เพราะคุณค่อนข้างจะเข้ากับคนง่าย แล้วคุณยังเป็นคนที่มีความพยายามนะคะ เขาชอบที่คุณเนี่ย มีความอดทน มีความพยายาม เวลาที่คุณต้องการหรืออยากได้อะไร คุณอยากทำอะไร คุณจะแบบ มุ่งมั่นตั้งใจต่อให้มันจะยากแค่ไหนอ่ะ คุณจะไม่ถอดใจง่ายๆ คุณจะแบบทุ่มเทเต็มที่จนกว่า จนกว่า คุณจะรู้ผลลัพธ์ของมันอะว่า คือไม่ว่าคุณทุ่มเทไปอ่ะ มันจะได้หรือไม่ได้ มันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่อย่างน้อยคุณได้ลงมือทำ คุณได้ ทุ่มเทเต็มที่แล้ว คุณจะรู้สึกว่า เออ คุณทำเต็มที่ คุณจะไม่เสียใจ แต่ถ้าคุณไม่ทำ คุณจะรู้สึกว่า เออมันจะเหมือนค้างคาใจอ่ะ คุณเป็นคนแบบนี้ เขาชอบที่คุณแบบ เออ คุณ คุณอยากได้อะไร คุณมีความพยายาม แล้วมีความอดทน สามารถรอได้นานด้วย รอได้นานแบบ เออ ต่อให้มันยากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้มันต้องใช้เวลานานแค่ไหน คุณก็รอ คุณก็สามารถนะคะ Queen of Cups คุณเป็นคนน่ารักนะคะ ในสายตาเขาอ่ะ เขามองว่าคุณน่ารัก อบอุ่น อ่อนโยน เอาใจใส่คนอื่น เทคแคร์คนอื่นดี แล้วก็ มีความเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นในที่นี้เนี่ย อาจจะหมายถึงตัวเขาก็ได้นะ คือ ก็คงเป็นการกระทำอะไรที่คุณทำกับเขาอะแหละนะคะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขามองคุณแบบนี้ แล้วเขาชอบที่คุณเป็นแบบนี้ เขาชอบที่คุณใจดีกับเขา คุณเป็นคนที่ใส่ใจเขา คุณคุณห่วงใยเขาอะเช่นแบบเวลา เขาเอ่อกลับบ้านมาคุณก็จะถามแบบกินข้าวหรือยังเหนื่อยไหมงานวันนี้เป็นไงคือมันคือความเอาใจใส่อะค่ะ อืมบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณ อาจจะไม่ได้บอกคุณตรงๆว่าเขาชอบหรือเขารู้สึกยังไงแต่มัน มันเป็นความประทับใจอยู่ลึกๆอืมบางคนเขาอาจจะแบบไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมาเขาก็ตอบคำถามคุณไปธรรมดาอย่างเงี้ยแต่ว่า เอ่อจริงๆแล้วในใจเขาอะเขารู้สึกดีนะ เขาอาจจะคนอื่นอาจจะไม่เคยถามเขาแบบนี้อาจจะแบบไม่ได้แบบแสดงความห่วงใยเขาอะไรเหมือนที่คุณทำขนาดนี้หรือสมมุติถ้าเวลาเขาป่วยอะไรเงี้ยคุณจะเป็นคนที่ดูจะ เดือดร้อนมากกว่าคนอื่นอะคือคุณจะเป็นห่วงเป็นใยเขาว่าอาการเป็นยังไงบ้างกินยาหรือยังเจ็บตรงไหนหายดีหรือยังอะไรแบบเนี้ยอืม Nine of Cups ให้หมาน่ารักจังเลยอะ <laughs> เอ่อ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะในสายตาเขาเนี่ย มีเสน่ห์แบบอืมทั้งมีความน่ารัก น่าเอ็นดูอยู่ในตัวเออมีความแบบมีความนุ่มนวลอ่อนหวานแล้วอะแต่ว่ามีเสน่ห์ใน ในแบบ เซ็กซี่ขี้เล่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะ อืมที่เขามองนะ เขามองว่าเออคุณดู คุณดูมีมุม อะไรบางอย่างอะ ต่อให้คุณจะเป็น บุคลิกคุณอาจจะเป็นคนหวานหวานนุ่มๆหรือเป็นคนห้าวๆหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันจะมีบางมุมบางครั้งที่เขามอง เขามองคุณอะเขามองว่าคุณเซ็กซี่ เขามองว่าคุณมีเสน่ห์แบบเย้ายวนด้วย แล้วก็อาจจะเป็นเสน่ห์ในเรื่องของ ของการวางตัวในเรื่องของการเอ่อพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย คุณน่าจะเป็นคนที่คุยสนุก เป็นคนที่เอ่ออยู่ด้วยแล้วแบบ entertain อะ ถ้าอยู่ในกลุ่มเพื่อนคุณอาจจะเป็นตัว entertain กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เฉพาะกับเขาก็ได้นะ บางทีคนที่คุณคุยด้วยอะเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆคนเงียบๆก็ได้อะต่อให้คุณไม่ได้เป็นคน entertain เก่งแต่คุณอาจจะพูดมากกว่าเขาหรือว่าเป็นฝ่ายที่ชวนเขาคุยเป็นฝ่ายชวนเขาทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเออคุณ entertain เก่งอยู่กับคุณแล้วแบบ อืมเขาก็จะเป็นฝ่ายตามเป็นฝ่ายที่แบบ คุณชวนคุยมาคุณเป็นคนเปิดหัวเรื่องแล้วเขาก็คุยตามคุณไปตามนั้นอะไรอย่างเงี้ย Hermit คุณเป็นคนมีความรู้เป็นคนฉลาดแล้วก็เอ่อค่อนข้างจะสุขุม เขามองว่า ถึงคุณจะเป็นคนที่ร่าเริงสดใสยังไงนะแต่ว่าคุณน่ะ คือดูมีวุฒิภาวะอยู่พอตัวเลย ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่แต่คุณน่ะ ค่อนข้างที่จะ รู้จักกาลเทศะเวลาเข้าสังคม ถ้าอยู่กับเพื่อนฝูงโอเคคุณสนุกสนานได้ร่าเริงได้แต่ถ้าอยู่กับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่คุณก็จะสำรวม เอาจริงๆคุณค่อนข้างเป็นคนที่มีความสำรวมมีความนิ่งอยู่ในตัวแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดฉลาดในการวางตัว อืมเขาชื่นชมคุณมากเลยนะเนี่ย <laughs> เขาชื่นชมคุณมากๆเลยอ่ะแบบเออ แล้วบางคนนะเป็นคนที่มีความรู้ความรู้แล้วก็สามารถใช้ความรู้ของตัวเองอ่ะช่วยเหลือคนอื่นๆได้ แบบเป็นที่ปรึกษาให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ย อืมหรือบางคนคุณอาจจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของเชิงวิชาการก็ได้เหมือนกัน ดูเป็นคน คุณดูเป็นคนใจเย็น อ่า คุณอาจจะมีลัคนาหรือราศีอยู่ในธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิก ธาตุน้ำขึ้นขึ้นมาค่อนข้างเยอะอะค่อนข้างเป็นพลังงานหลักคือถ้าไม่เป็นลัคนา ก็อาจจะเป็นแบบลัคนาราศีอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรของคุณก็ว่าไปเนาะ เออคือมันน่าจะมีอ่ะมันน่าจะมีธาตุน้ำอะไรสักอย่างอยู่อยู่ในนั้นน่ะ เพราะเท่าที่ดูแล้วดูดูเป็นคนค่อนข้างใจเย็น แล้วก็ มีความอ่อนโยนอยู่ในตัว อืม แล้วก็มี เดี๋ยวนะ มีราศี เอ่อ ราศีกันด้วยนะคะ เนี่ย เห็นไหม คุณอ่ะต้องเป็นคนเพื่อนเยอะเหมือนไพ่สามถ้วยเลยอ่ะ คือ เป็นคนที่เข้าสังคมเก่ง เป็นคนที่เพื่อนฝูงรักใคร่ เป็นคนสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ <laughs> ปาร์ตี้ได้ แต่ แต่ก็สามารถนิ่งได้ เงียบได้ เออ แล้วแต่กาลเทศะ แล้วอย่างที่บอกอะว่าคุณนะมีความเป็นเพื่อนกับเขาด้วย ก็คือสามารถแฮงเอาท์กับเขาได้ อยู่กับคุณแล้วเขาสบายใจว่างั้นเถอะ เหมือน เหมือน สามารถ อยู่กับคุณแล้วคุณเป็นได้ทั้งแฟนและเพื่อนอะ คือคุณอาจจะเป็นแฟน เป็นคนคุย เป็นคนรักอะไรก็แล้วแต่ แต่เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นเพื่อนสนิทของเขาคนหนึ่งด้วย <laughs> ในเวลาเดียวกัน คุณใจดีจริงๆด้วย คุณ คุณใจดีแล้วก็คอยช่วยเหลือ คอยดูแล คอยเอาใจใส่เขาอะ แบบเวลาที่เขามีความทุกข์อะไรอย่างเงี้ย คุณจะ ช่วยเหลือเขาเท่าที่คุณจะทำได้ ถ้าทำอะไรไม่ได้อย่างน้อยก็คือคุณจะรับฟังเขา เออ เวลาที่เขามีความทุกข์อะ มันเหมือนกับเขาเห็นคุณ คุณไม่ได้ทิ้งเขาไปไหน อืม คุณเป็นคนจริงจัง จริงจังกับเรื่องงาน นะคะ เป็นคนเอาการเอางาน เป็นคนเอาจริง ก็อย่างที่บอกไปแล้วอะว่า คุณมีความพยายาม มีความอดทน มีความแบบว่า ถ้า ถ้าอยากจะทำอะไรคือคุณเต็มที่ คุณไปสุด อืม อ่ะ ขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยสิ หรือไพ่ อ่า โรแมนติก แฟรี่นะคะ มีอะไรอยากจะบอก เกี่ยวกับความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาไหม Perfect match คนสองคนมีเคมีอะไรบางอย่างที่มันเข้ากันได้ดีมากๆนะคะ แล้วมันเป็นคู่ที่ที่เหมาะสมอะ เป็น perfect match เออ เข้ากันได้ดีอยู่ด้วยกันแล้วแบบไหลลื่น อืม ไม่ค่อยมีอะไรขัดกันสักเท่าไหร่ มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเข้ากันได้ทุกเรื่อง หรือเข้าใจกันทุกอย่างอะไรอย่างนี้นะ คือทุกคู่อ่ะมันต้องมีแหละ มันต้องมีสักเรื่องสักนิดสักหน่อยก็ยังดีเนาะ ให้ได้ทะเลาะกัน แต่ว่า ถ้าเทียบแล้วอ่ะ มันเหมือนกับเข้ากันได้ดีมากกว่า มากกว่าเรื่องที่เข้ากันไม่ได้ Dream come true อ๋อ คุณเหมือนเป็นคนในฝันของเขาเลยอะ คุณเหมือนเป็นคนในฝันที่ที่เขาปรารถนา ที่เขาอยากได้ ที่เขาอยากเจอ ที่เขาแบบเคยคิดเอาไว้ว่า เออ ถ้ามีแฟนเนี่ยอยากมีแฟนลักษณะนี้ อยากมีแฟนอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย คือเอาจริงๆนะ เขาอะ รู้สึกว่า เขาก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนี้หรอก เขาไม่ได้คาดหวัง เขาเขารู้สึกว่าคุณอะเกิน เกินความเป็นจริง เกิน เกินที่เขาต้องการด้วยซ้ำ เขาไม่ได้คาดหวังว่าแฟนของเขาอะจะต้องแบบดีแบบเนี้ย ดีขนาดนี้ เพราะเขาคิดว่าในชีวิตจริงอะมันจะมีหรอ มันจะมีคนที่ใช่ขนาดนั้นหรออะไรอย่างเงี้ย แต่พอได้เจอคุณได้ได้รู้จักกับคุณอะมันเหมือนกับ เออเหมือนกับว่าความฝันเป็นจริง มันยิ่งกว่าความฝันอะไรอย่างเงี้ย อืม Twin Flame <laughs> โอเค คุณสองคนอาจจะเป็น Twin Flame กันก็ได้นะคะ เป็นเนื้อคู่ทางจิตวิญญาณเนาะ เป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน ปิดท้ายแบบนี้จบสวยมากนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ